สวัสดีครับวันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์อยู่ที่ริมแม่น้ำโขงแก่งกะเบาอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับซึ่งเป็นบ่อนท่องเที่ยวยอดฮิตและก็เป็นบ่อนกินข้าวเที่ยงครับเมนูเด็ดครับ หมูหันสิริไซครับอยู่ในแก่งกะเบาเลยครับอันนี้เป็นจุดไอ้สะพานชมวิวแม่น้ำโขงแล้วก็องค์พญานาคสีขาวครับอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยครับนี่ บรรยากาศผู้คนพากันมานั่งกินลมชมวิวพี่น้องเอ้ยนี่ ครับ องค์พญานาคอยู่แก่งกะเบาครับใหญ่สวยงามอลังการครับมาเสี่ยงโชคมาขอลาภขอหวยพี่น้องเอ้ยนี่ ช่วงนี้ครับน้ำโขงนะครับสีใสครับน้ำลงครับนี่ น้ำแห้งนะพี่น้องเอ้ยปานทะเลครับผมนะผู้คนพากันย่างลงไปเซลฟี่ถ่ายรูปอยู่ริมน้ำโขงนะครับ เดี๋ยวผมพาย่างลงไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่างครับว่ามันเป็นยังไงนะ เนาะอันนี้เป็นจุดถ่ายรูปให้เห็นพญานาค แก่งกะเบานะครับอยู่ห่างจากตัวมุกดาหารประมาณสามสิบห้ากิโลเมตรครับ บ่อนท่องเที่ยวที่สำคัญก็จะมี หาดมโนภิรมย์ครับอยู่ห่างจากจุดนี้สิบสี่กิโลครับไป เลาะริมโขงเที่ยวมุกดาหารนะครับนี่ตามป้ายเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดไอ้สะพานรอบต้นไม้คนขึ้นมาถ่ายรูปครับ ใกล้มื้อหวยออกครับประชาชนพากันมาเที่ยวมากราบไหว้ ขอโชคขอลาภนะครับ สวยงามยิ่งใหญ่อลังการครับ โอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยนี่คุณนะ พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชครับสี่พญานาคนะครับ คาถาบูชาพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชครับ ที่มุกดาหารครับจะมีองค์พญานาคอยู่สามบ่อนครับบนนี้ก็จะแม่นพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชแล้วก็จะมีจุดใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวสองครับแล้วก็จะมีบริเวณวัดภูมโนรมครับซึ่งเป็นท่องเที่ยวยอดฮิตและก็สำคัญของพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารครับบรรยากาศน้ำโขงครับคุณนะน้ำใสนะครับจุดนี้ครับน้ำโขงจะโค้งครับอันนั้นแม่นฝั่งเมืองสปลาวครับเมืองนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตสปลาวครับในจุดนี้ครับจะติดมาด้วยเกาะแก้งครับนี่ตามกลางน้ำโขงครับน้ำโขงไหลเชี่ยวไหลแห้งครับครับห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดเพราะว่ามันอันตรายครับมันจะจมน้ำตายนะครับในช่วงนี้ครับด้านไทยลาวก็ยังปิดบ่สามารถที่จะข้ามไปเที่ยวฝั่งสปลาวได้ครับจุดนี้ครับเป็นมองเห็นวิวฝั่งลาวได้อย่างสวยงามครับทางซ้ายมือเป็นร้านหมูหันศิลไซแก่งกะเบาแล้วก็เป็นเราจะมีจุดไอระเบียงให้เรามาถ่ายรูปนะครับอันนี้เป็นจุดบูชาธูปเทียนแล้วก็พวกขันหมากเบงมากราบไหว้ขอโชคขอลาภองค์พญานาคนะครับอบต.โป่งขามดงหมูแหล่งท่องเที่ยวแก่งกะเบาครับพี่น้องนี่ครับพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชครับพญานาคริมโขงแก่งกะเบาครับเวลาคนมาเที่ยวครับเพิ่นก็จะพากันมากราบไหว้และก็ย่างตามจุดที่เพิ่นแนะนำมานะครับนี่อันนี้แม่นจุดเริ่มต้นครับครับย่างตามป้ายนี้เลยครับนี่ย่างตามไอ้ลูกศรนี่นะครับย่างลอดท้องพญานาคครับหลังเทื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภนะปั๊บมานี่ครับแล้วโค้งมานี่ครับแล้วก็โค้งไปนี่ครับที่แก่งกะเบาครับก็จะมีเสาเตือนภัยแผ่นดินไหวครับบนนี้นะนี่เรื่องเอ้ยนี่เสาสัญญาณเตือนแผ่นดินไหวนะครับคุณนะครับเพิ่นแต่งตกแต่งโคมไฟครับถนนเส้นนี้ครับนี่งามพี่น้องเอ้ยนี่ครับอันนี้เมียนร่ำรวยครับบนนี้นี่ร่ำรวยในแต่ละจุดนี่ครับก็จะมีคาถาบูชาองค์พญานาคครับเวลาเขาลอดท้องกันนะครับนี่มานี่แล้วก็โค้งมานี่ครับนี่พอมาบนนี้ก็จะเปลี่ยนไอ้แข็งแรงครับมานี่ก็แข็งแรงสาธุเด้อหลวงปู่พญานาคผมขอสามตัวเด็ดๆนะครับนี่ลองไปเอาครับนี่อันนี้ไหว้จุดสุดท้ายครับลอดท้ององค์พญานาคครับเพื่อความแข็งแรงเป็นสิริมงคลร่ำรวยเงินทองโชคบานกันสุขสุขคนเด้อพี่น้อง ก็ เดี๋ยวผมจะพาย่างลงไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่างครับเบิ่ง ใกล้ๆริมโขงเลยครับ ย่างลงไปเบิ่งแก่งกะเบานะครับเพราะว่ามันเป็นบ่อนท่องเที่ยวยอดฮิตเด้ สมัยก่อนๆนะครับแต่ว่าในสมมุตินี่ครับเพิ่นสร้าง องค์พญานาคใส่ครับนี่แห้งคนแห้งมาเที่ยวหลายครับเพิ่นพากันมาเที่ยวตามจุดต่างๆที่ มุกดาหารครับบ่ว่าจะเป็นวัดภูมโนรมแล้วก็มามุกดาหารแล้วก็มาที่สะพาน มิตรภาพไทยลาวสองแล้วก็มาเสี่ยงโชคขอลาภที่องค์พญานาคศรีพุทธชงมุกดานคราชแล้วก็มากิน หมูหันแก่งกะเบายวนครับพี่น้อง สวยงามครับ สักเป็นไงอากาศดีไหม นี่ทะเลด้วยนี่ น้ำสีใสมากเหมือนทะเลเลย
สีเหมือนทะเลเลยครับ
สังเกตดูเด้อที่มุกดาหารกับนครพนมจะต่างกันได้น้ำโขงนะมุกดาหารเนี่ยมันจะมี ทุ่นแบ่งเขตระหว่างไทยลาวแต่ที่ฝั่งนครพนมนี่มันจะบ่มีเด้
อ๋อ
อ่าเริ่มจากมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลนี่มีทุกจังหวัดเลยเด้ แต่ถ้าอยู่นครนะไม่มีนะนี่ นี่ครับจุดเช็คอินครับ viewpoint ที่แก่งกะเบาครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับในทางย่าง ลงไปชมโขดหินอยู่น้ำโขงนะครับนี่ย่างไปประมาณ สามร้อยเมตรครับ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้นะประชาชนครับชาวบ้านครับใส่เบ็ดอยู่กลางคลองครับตามน้ำไหลแห้งๆนี่ปลาหลายครับพวกปลากดปลาคังนะครับ มันมักมาเล่นน้ำอยู่บ่อนที่มีน้ำไหลนะครับ พี่น้องครับน้ำไหลแห้งขนาดนี้นะ ไปเช็คอินครับแก่งกะเบาที่เที่ยว ของชาวจังหวัดมุกดาหารครับ ย่างลงไปได้ง่ายอยู่ครับแต่ว่าเวลาย่างขึ้นมานี่หอบหมดแล้วครับพี่น้องเอ้ย นะครับ น้ำโขงครับนี่ ฝั่งลาวแม่นเมือง นครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับ กับน้ำใสขนาดครับ โอ้โหนะครับพี่น้อง มาบนนี้ครับคักได้ครับนี่มันจะมีจุดต่างๆให้เรายืนถ่ายรูปเซลฟี่กับน้ำโขงนะครับ ถ่ายรูปเท่ขนาดพี่น้อง เป็นไดเบ้าซัก
ครับ
จุดนี้นี่เบ้าซักในช่วงสงกรานต์ในสมัยก่อนเด้
ครับ
เขาจะพากันมาเล่นน้ำ เป็นน้ำสงกรานต์กินปลาเผาสมัยก่อนหมูหันตะกี้นะ แต่ว่าทุกวันนี้หายไปแล้วเพราะว่าเขาไม่ให้เล่นคนตายน้ำมันเชี่ยวไงย่างหามุมถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย ร่วมไปตามโขดหินแหละครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่ามันลื่นครับ เวลาเรามาเที่ยวโขดหินไม่ว่าจะเป็นสาพันโบกหรือว่าแก่งไหเบาด้วยครับ ย่างนี่เพลินครับแต่ว่าเวลาย่างขึ้นเมื่อนี่ครับย่างกลับคืนนี่นะเมื่อยครับมัน ย่างไกลนะครับ จุดใดที่มีโขดหินลายครับ จุดนั้นจะมีปลาลายครับคุณนะบรรยากาศชาวบ้านครับ ใส่เบ็ดคุณนะครับอยู่กลางคลองนะครับจุดที่มันเป็นน้ำเชี่ยวลายครับ ปลากดปลาเนื้ออ่อนปลาคังครับจะอาศัยเพื่อจะมาเล่นน้ำมาวางไข่นะ ครับ เห็นจังสิครับนี่ไม่ธรรมดาเลยครับเลิกขนาดได้นี่ นี่ครับ นี่พี่น้องครับนี่น้ำซอดจะเป็นหูมาเลยครับนี่ ถ้าแม่มายามฝนนี่โคตรตายากเลยครับบนนี้นะนี่น้ำจะเต็มมาเลยครับบนนี้ นะครับ นี่เบาซักน้ำที่เป็นคลื่นอยู่ครับนี่เต็มไปด้วยโขดหินข้างล่าง เล่นนี่อันตรายยายมันจมน้ำนะแล้วแต่มันค้นหายากเวลาจมน้ำนะ น้ำมันซัดลงมันเป็นงูนะบอกค้นหาปลานะ แต่เป็นเป็ดเนี่ยใส่ นี่ครับน้ำลงนี่ครับน้ำใสเพราะปลามาเที่ยวทะเลครับ โอ้สุดนะครับที่ขนาดยืนถ่ายรูปนะ ปลาถูกเบาซักโคตรเสียวเลยอยู่นี่มาหน้าบนเลยพี่น้องมันเป็นปูลงไปไหมนี่ น้องเล่นบอลนี่ครับนี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับยันได้ลงไปเงี้ย จมน้ำเลยเป็นไงเอายากเพราะนะ ครับบ่อนท่องเที่ยวยอดฮิตที่จังหวัด มุกดาหารครับแก่งกะเบาครับนี่มาเที่ยวยามฮ้อนหรือว่าช่วงสงกรานต์นี่ครับ น่าสิคักนะ นั่นเป็นเรือหาปลาของชาวบ้านครับ สหายครับทีมงานครับ น้องศักดิ์ครับจาก จังหวัดเลยครับมาเที่ยวในวันนี้ นี่ครับมาเลาะริมโขงเที่ยวตามวิถีสโลไลฟ์ครับนครพนมมุกดาหารครับแก่งกะเบาที่ว่าเป็นบ่อนท่องเที่ยวยอดฮิตครับเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านครับนี่เรือหาปลาอยู่กลางน้ำโขงครับเรือไปไกลๆก็จะมีทุ่นอยู่กลางน้ำโขงแบ่งเขตระหว่างไทยลาวครับพี่น้อง ความสวยงามในช่วงยามหนาวช่วงมกราคมกุมภาพันธ์ครับ อันซีเลยครับขนาดนี้ น้ำไหลแห้งขนาดครับบนนี้นะ นี่ครับแต่ละจุดนี่ครับจะมีจุดถ่ายรูปงามๆครับหลายบ่อนเลยครับนี่ คุณนะครับโอ้ เซียนหาปลาครับพาเรือผ่านพาเรือไอ้ ล่องแก่งครับพักหน้าคนนะเพิ่นหาปลาครับเพิ่นยามเป็ดแต่หน้านี่ คุณนะ ใจกล้าขนาดครับ พี่น้องคุณนะปลาถูกเรือสิบปิ้นบ่นี่ครับเป็นตาย่านแท้นี่ คุณนะสุดยอดครับเก่งขนาดแม่นี่ พาเรือบนน้ำเชี่ยวน้ำไหลแห้งครับดี ใต้น้ำนะครับเต็มมาด้วยโขดหินครับที่ให้น้ำไหลแห้งบนนี้ขนาดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียวแต่ย่างหน้าครับน้ำไหลแห้งขนาดนี้ นี่ครับสังเกตเบิ่งครับนี่ น้ำไหลแห้งขนาดครับพี่น้องนี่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  นี่นี่ ป้าถูก ว่าเสียวนะครับ <laughs> ต้องลงไปย่างบนเรืออยู่ครับพี่น้อง ใครที่มาเที่ยวจุดนี้ครับต้องระมัดระวังครับอย่าพลาดหรือว่าลื่นคลายเท้าเป็นเด็ดขาดครับเพราะว่าอาจทำให้ชีวิตคุณเนี่ยไปกับสายน้ำโขงได้ครับ นี่บรรยากาศเขาได้เกี่ยวกับบ้านนะครับ ใครที่เฮ็ดเวียกอยู่ต่างถิ่นแดนไกลครับเห็นบรรยากาศนี่ก็คือสิคิฮอดแก่งกะเบานะครับสมัยก่อนนี่ ในช่วงยามฮ้อนหรือว่าสงกรานต์นะครับ นักท่องเที่ยวจะพากันมาเล่นน้ำอยู่นี่ครับเต็มเลยครับบนนี้นะนี่ มาเที่ยวในช่วงยามหนาวนะครับสบายครับเพราะว่าอากาศมันบ่ฮ้อนย่างได้แบบชิลๆเลยครับอยู่บนนี้นะ ปกติถ้าเป็นในช่วงเดือนสามเดือนสี่ บนนี้ครับนี่โคตรฮ้อนเลยครับ